วันนี้เป็นวันที่สอง เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่ง พวกเราประสบนิกร ได้ร่วมกันตักบาตรวัฒนธรรมอำเภอนายูง ได้เข้านิมนต์นิมนต์หลวงพ่อ กับคณะสงฆ์ บิณฑบาตเพื่อเป็นการตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ ของพระเทพ ของเรา หลวงพ่อก็ได้บิณฑบาตที่หน้าโรงพยาบาลพร้อมกับพระสงฆ์ เราก็เห็นพี่น้องประชาชน วันนี้ผิดปกติล้นหลาม มาใส่บาตร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ของพระเทพ และก็พร้อมกัน วันนี้พวกเราในวัดของเราก็มีงาน ที่จะอุปสมบทหรือว่าบวชพระ แต่ตามไม่จริงก็บวชพระตามปกติ เพราะว่าถือว่าวันนี้เป็นวัน เฉลิมพระเกียรติของพระเทพ พวกเราก็ น้อมจิต ถวายเป็นพระราชกุศล พระองค์ท่านเหมือนกัน เพราะเราได้ทำคุณงามความดี พวกเราทั้งท่านทั้งหลายได้ประกอบคุณงามความดีณที่ใด พวกเราก็ควรจะน้อมรำลึกถึง พระคุณของ พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นแต่ละวัน เดี๋ยวก็พระองค์นั้น ไปทำคุณประโยชน์ ให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มนั้น ประชาชนกลุ่มนั้นตกทุกข์ได้ยาก น้ำท่วม มีปัญหาอะไรเกิดในภายในประเทศ ก็ล้วนแล้วแต่ พระองค์ท่าน ทั้ง ฟ้าชายทั้ง ลูกสาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปดูทุกหัวและแห่งของประเทศไทยของเรา ก็ถือว่าประเทศไทยของเราเป็น ประเทศ อยู่ในประเทศที่ว่าปฏิรูปประเทศ ประเทศที่ น่าอยู่ประเทศหนึ่ง คือ ผู้ปกครองก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ ปกครองประเทศชาติมา อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นได้รับความสะดวกสะดวกสบายร่มเย็นเป็นสุข ถึงจะมีอะไรคนในประเทศบางครั้งก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่เมื่อพระองค์ยัง ทรง พระนาพระนามัยแข็งแรงอยู่พระองค์ก็ลงออกมาห้ามปราม ประเทศชาติของเราก็ได้รับความสงบไม่รู้ว่ากี่ครั้ง แต่บัดนี้พระองค์ท่านก็อายุมากแล้วแต่ถึงยังไงพวกเราก็ยัง ถือว่า เป็นร่มโพร่มไทรของประเทศชาติ พวกเราจะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาด เหมือนกับปู่ย่าตายายของเรา ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเห็นไหมประเทศสิงคโปร์ ประกาศไปทั่วโลกเมื่อ ลีกวนยู สัญญกรรมที่ว่ามรณภาพลงไปพี่น้องชาวสิงคโปร์ เดินเรียงคิวเข้าไปเคารพคารวะเป็นกิโลกิโล ไม่พูดไม่พร่ำอะไรไปส่งสการเพื่อแสดงความคารวะเป็นครั้งสุดท้าย นี่แหละ อันนี้ก็คือพระคุณ ที่ พระองค์ท่านได้ ทำคุณประโยชน์นี่แหละ พวกเราท่านทั้งหลายกับประเทศสิงคโปร์เขาก็ยังทำ อย่างนั้น ประเทศไทยของเราเนี่ยกว่ากว่าสิงคโปร์อีก เพราะนั้นพวกเราต้องเป็นคนดีสรุปแล้ว ให้พวกเราที่เป็นประสบนิกรทุกหมู่ทุกเหล่าเป็นคนดีคิดดีทำดีคิดเพื่อสร้างสรรค์ ทำอะไรเพื่อสร้างสรรค์พูดอะไรออกไปเพื่อสร้างสรรค์ คำว่าทะเลาะเบาะแว้งเห็นแก่ตัว ที่ทำผิดกฎหมายไม่ดีผิดศีลธรรมจริยธรรม ไม่ดี แต่เป็นพระก็เหมือนกัน ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็อยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเรียกว่าศากยบุตร เป็นบุตรที่ดีของพระพุทธเจ้าอย่าออกนอกลู่นอกทาง ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัย นี่แหละถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าก็ให้อยู่ในกฎระเบียบกฎหมาย <coughs> ให้เป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมธรรมจริยธรรมที่ดี นี่แหละถ้าเป็นอย่างนั้นได้หลวงพ่อว่าประเทศชาติ ร่มเย็นเป็นสุขโลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขนะ ถ้าหากว่า <laughs> ไปคิดทำแบบ นักบินของโลคอตของเยอรมันที่หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อสลดใจนะพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ คิดได้ยังไง เออฆ่าคนทั้งลำ เออแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อก็ได้ยินศรัทธาญาติโยมมาพูดพูดให้หลวงพ่อฟังเพราะหลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงหูหลวงตา เออเป็นพระ ศรัทธาญาติโยมที่มาเกี่ยวข้องก็มีหลายระดับ มาพูดมาพูดให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็ฟังเออ ทำได้ยังไงหัวใจทำด้วยอะไร ทำไมจะฆ่าตนเองเออแล้วทำไมจะไปฆ่าคนทั้ง ลำคนที่ขึ้นเครื่องบินแล้วมัน ใจน้อยนะตุบตุบต่อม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 ตุ่มตุบเลยเออไม่ว่าใครละขึ้นไปอยู่ในเครื่องบินขนาดเครื่องบินตกหลุมอากาศเท่านั้นแหละ เออกระใจยังวูบวาบแล้วเออ อันนี้จะทำยังไงลดระดับลงไปเนี่ย พอมารู้ได้ที่ไหน เออมันกระแทก <laughs> กับพื้นโลกแหละกับภูเขาแล้ว ชนอย่างแรงอีกต่างหาก แล้วในช่วงนั้นน่ะหลวงพ่อก็มาคิดเองเหมือนกันนะ เออพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเครื่องบินในช่วงนั้นน่ะ คิดยังไงในเชื่อในเมื่อเครื่องบินจะลง จะลงกระแทกพื้นดินทั้งนี้มีสติอยู่น่ะ เออหลวงพ่อว่าถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติธรรมนะคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ ถ้าหากว่าคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมก็คงจะ ร้องกรีดกราด เอออย่างที่เขาพูดให้ฟังนั่นนะถ้าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าโอ้ข่าวนี้ ไปไม่รอดแล้วว่าฆ่าเนี่ยฮะ ข่าวนี้ไปไม่รอดแล้วฆ่าเนี่ย นี่แหละการผู้ที่ปฏิบัติธรรมในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้ว ใจมันจะย้อนวัดเข้ามาหาตัวผู้รู้ทันทีเลย จิตใจจะเข้ามาหาตัวผู้รู้ยึดตัวผู้รู้ตัวผู้รู้รู้ตัวผู้รู้นะ รู้ตัวนะนี่แหละ มันเป็นเข้าเข้าสมาธิในตัวแล้วมันลักษณะเป็นฌานแหละทีนี้เป็นความรู้นะ ถ้าว่าตายในขณะที่นั้นนะตาตัดตายขณะที่ ตัวเองอยู่กับตัวผู้รู้นั่นนะ <laughs> อย่างน้อยก็ไปสวรรค์ ถ้ามากกว่านั้นก็ไปพรหมนะเนี่ยเมื่อจิตใจเข้า สู่ความสงบได้ ถ้าหากว่าใจเราไม่ได้ฝึกหัดไว้ก่อนก็คงจะ กลัวอย่างสุดๆนะ จิตใจมันก็คงจะ มี อะไรก็คิดไม่ทันนะช่วงนั้นนี่แหละ หลวงพ่อก็มาคิดอีกเหมือนกันนะแต่ตามไม่จริงก็มาคิดคนที่คิดทำอย่างนั้นได้ คิดได้ยังไง เออ ชีวิตเขาชีวิตเราใช่ถ้าว่าเราไม่ ต้องการอยู่โลกแต่ คนอื่นล่ะ ที่อยู่ในเครื่องบิน ไม่น่าจะไม่น่าจะให้คนอื่นทุกข์กับเรา ถ้าเป็น อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็จะต้องเออ เออประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องพ่องประโยชน์ท่าน ก็ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันนะ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ แต่ว่ากิเลสไม่เป็นอย่างนั้นนะถ้าว่าข้า ไม่ได้กินคนอื่นก็ไม่ควรจะให้กินมันเป็นกิเลสมันเห็น แก่ตัวขนาดนั้นแหละกิเลสทุกวันนี้มากขึ้นเรื่อยๆน่ากลัวนะพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะประกอบคุณงามความดี สิ่งไหนที่มันดีคิด พวกเรารู้ไหมดี พวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษามาแล้วตั้งแต่เรียนกอไก่มาแล้ว ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนมาอันไหนคือดี คิดดีทำดีพูดดี ทำแต่สิ่งที่ดีเป็นสิริเป็นมงคลแต่วันนี้ก็ พวกเรา สองกลุ่มคณะใหญ่ทั้งมาจากหนองหนองคายมาจากอุดรนะ ที่หนองคายก็คือท่านลูกชายของท่านผอ.อดีตผอ.โรงพยาบาลศูนย์เดี๋ยวนี้ท่านก็ไปเป็นผอ.โรงพยาบาลเอกชนหนองคาย ลูกชายก็นะเป็นหมอมาจาก โซ่พิสัยสามปีแล้วท่านจะ มาบวชแล้วก็คงจะไปเรียนเฉพาะทางฮะ นี่แหละลูกชายก็เป็นหมอคุณพ่อก็เป็นหมอฮะ มาจะมาบวชในวันนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจากอุดรก็เป็น พวกทำงาน อะไรสุขขา พ่อก็จำไม่ชัดอ่ะ นี่ก็จะมาบวชอีกจะมาบวชหนึ่งเดือนอีกเหมือนกัน หลวงพ่อก็เอา ต่อไปก็จะเป็นทายาทของพระพุทธศาสนา ถึงจะบวชชั่วคราว ก็ ให้ได้บวชในพุทธศาสนาแล้วก็หลวงพ่อก็ พยายาม บอกกล่าวแนะนำอย่างวันนี้แหละตอนเช้าอย่างนี้แหละ พูดธรรมะ กล่อมเกลา ให้ลูกหลานทั้งหลายให้รู้จักศีลรู้จักธรรมรู้จักพระคุณ อย่างที่หลวงพ่อพูดเบื้องต้นนะคุณประเทศชาติ คุณ พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ให้รู้จักพระคุณ ให้รู้จักพระคุณประเทศชาติ อย่าเอารัดเอาเปรียบให้คิดดีทำดีพูดดี นี่แหละหลวงพ่อยกตัวอย่าง เรื่องเครื่องบิน ของเยอรมันก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือคิดไม่ดีคิดชั่วนะ เออคิดชั่วขึ้นมาแล้วก็ทำชั่วอีกต่างหาก แล้วก็ฆ่าคนในเครื่องบินเท่าไหร่ ไม่ได้คิดในจุดนั้น เพราะนั้นหลวงพ่อยกขึ้นสองประเด็นหลักก็คือ คิดดี แล้วก็คิดชั่ว คิดชั่วก็เป็นอย่างนั้นแหละเสียหาย แต่พวกเราท่านทั้งหลายมาวันนี้ มาเพื่อจะอุปสมบท พระลูก บวชพระ พวกบวชลูกหลานไว้ในพุทธศาสนาให้ลูกหลานสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้ลูกหลานที่มาศึกษาแล้วก็ คิดดีทำดีพูดดีอย่างที่หลวงพ่อได้พูด พอเขามาได้ศึกษาแล้วก็อ้าวรักษาศีลปฏิบัติ อย่างน้อยเป็นเครื่องขัดเกลา แต่หลวงพ่อก็คิดว่าน้อยเกินไปบวชหนึ่งเดือนเนี่ยอย่างน้อยสักสามเดือน ค่อยยังชั่วนะ สามเดือนแค่ว่าบวช บวชให้ตัวตัวเองเนี่ยหนึ่งเดือนให้ให้คุณพ่อหนึ่งเดือนให้คุณแม่หนึ่งเดือน สามเดือน ถ้ามากกว่านั้นก็ให้คุณปู่หนึ่งเดือนให้คุณย่าหนึ่งเดือนให้คุณยายหนึ่งเดือน ให้คุณตาหนึ่งเดือน เออมันจึงจะพอเหมาะพอสมกันใช่ไหม ปุบปับมาบวชเดือนเดียวไม่รู้จะแบ่งใครบ้างใช่ไหมล่ะ น้อยเกินไปหลวงพ่อว่านะ เพราะนั้นแต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลานนะที่บวชในคราวนี้ ต่อไปภายภาคหน้าเมื่อมีโอกาสนะ เมื่อมีโอกาสคราวนี้มันเวลา มีเวลาจำกัดเพราะอะไรเพราะเราทำหน้าที่การงานการเรียนการศึกษา ควรจะทำงานจุดนี้ซะก่อน ในเมื่อ เมื่อมีอายุขึ้นมาเอออย่าทิ้งศีลอย่าทิ้งธรรมนะทีนี้นะ ให้ศึกษาเอาไว้ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเนี่ยนะศีลและธรรมนะมันอยู่ในจิตใจของพวกเรา ถึงข่าวจวนเจียนจำเป็นสำคัญอย่างที่หลวงพ่อพูดนะว่า เมื่อเครื่องบินจะตกในช่วงนั้นใจเขาคิดอะไรนะ ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ใจก็จะต้องวิ่งเข้ามาหาตัวผู้รู้ เข้ามาหาใจแต่เดี๋ยวหาตัวผู้รู้ใจจะนิ่งสงบนะ พอนิ่งสงบเท่านั้นแหละเกิดบางทีมีบุญวาสนาบารมีเกิดฌานขึ้นมา พอตายปั๊บ ไปสู่พรหมโลกเลยเพราะเหตุไรเพราะ ใจไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านนะ ใจนิ่ง เนี่ย เพราะนั้นพวกเราให้ศึกษาเอาไว้ ถือทางโลกเราก็อย่าไปปล่อยปละละเลยอย่าไปทิ้ง เราอยู่ในโลกการการทำมาหาเลี้ยงชีพก็จำเป็นสำคัญ แต่เราจะไปคิดว่าการทำมาหาหาเลี้ยงชีพเนี่ยสำคัญที่สุดก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกันนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ เพราะเหตุไร ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่าถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะ เลี้ยงร่างกายเนี่ย เออจึงจะได้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ทานอาหารคำละแสนคำละล้าน ทุกวัน แล้วก็ผ้านุ่งห่มอย่างดี ยาแก้โรคประเทศไหนที่ดีที่สุด ขนมาเลี้ยงร่างร่างกาย สร้างบ้านให้หรูหราโออาขนาดไหนก็เถอะ ถ้าอยู่ไปห้าหกสิบปีเนี่ยจะเห็นฟันหลุด เดี๋ยวก็จะเห็นผมขาว เดี๋ยวจะเห็นตาฝ้าฟางเดี๋ยวจะเห็นหนังเหี่ยว หลังค่อมผลที่สุดนอน ในเตียงตาเลื่อมแมบแมบเลย กระดุกกระดิกไม่ได้ผลที่สุดก็ตายนั่นแหละถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะมันมีจุดจบอย่างนั้นใช่หรือไม่ ให้ถามดูเลยใช่หรือไม่ ไม่ใช่ก็ต้องใช่ เพราะนั้นหลวงพ่อพูดตามความเป็นจริงเพราะนั้นเลี้ยงร่างกายเนี่ยเลี้ยงได้ถึงเพียงแค่นั้นแต่เลี้ยงจิตใจ ตัวนามธรรมตัวผู้รู้น่ะตัวนั้นน่ะ มีแต่พุทธศาสนาเนี่ยมีแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ให้เน้นเรื่องเลี้ยงจิตใจคือนามธรรม มโนปุพังคัมมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ใจคืออะไรคือคือใจคือตัวผู้รู้ รู้รู้น่ะคือใจพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญเรื่องของใจมากกว่าเรื่องของกายในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญเรื่องของใจนะว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า แปลว่าร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับ หลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบให้พวกเราเพราะพวกเราไปที่ไหนมีแต่ขึ้นรถใช่ไหม หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยนะร่างกายเหมือนกับรถนะจิตใจเหมือนกับคนขับรถนะ ถ้ารถเนี่ยจอดไว้เฉยๆคนไม่ขับมันก็ไปไม่ได้ถ้าคนตายนะคือใจออกจากร่างกาย เมื่อเหมือนกับรถเนี่ยมันจอดอยู่อย่างนั้นผลที่สุดคนไม่ขึ้นไปขับผลที่สุดรถมันก็อยู่อย่างนั้นอยู่ในพงหญ้าที่นี่ ตายเพราะอะไรเพราะคนไม่ขับ คนไม่ขึ้นไปขับ ถ้าว่ารถมันตายคนจะขึ้นฝีมือดีขนาดไหนก็เถอะนะ ถ้าหม้อน้ำมันแตกเสียอย่างละเสียอย่างเครื่องมันพังเสียอย่าง จะเป็นฝีมือขนาดไหนเถอะขึ้นไปขับเถอะขับรถตายไปไม่ได้นี่ก็เหมือนกัน ร่างกายของเราเนี่ย ถ้าหัวใจอุดตันซะ เส้นเลือดแตกในสมองซะ มีเยอะแยะไปที่มันจะตายเนี่ย ดวงวิญญาณของเราเข้าไปขับเถอะมันขับไม่ไปอีกเหมือนกันนะเหมือนกับรถมันตายร่างกายของเราก็เหมือนกันมันตาย แต่เมื่อ เข้าไปขยับไปขยับมาเออหมุนไปหมุนมาผลที่สุดก็ ร่างใจของเราก็ โอ้ขับรถไม่ไปเลยกระโดดออกจากร่างเท่านั้นนะกระโดดออกจากรถเนี่ย เออพอกระโดดออกจากรถเท่านั้นแหละทีนี้ เออ เราได้คิดไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าเราจะไปไหน แต่ไม่ได้คิดว่าศูนย์ศูนย์อย่างเดียวไม่ได้นะตายแล้วศูนย์ไม่ใช่นะ ถ้ามันออกจากร่างแล้วทีนี้เป็นยังไงเรามีเงินในกระเป๋าไหมทีนี้โซเฟอร์นะ เออนามธรรมตัวนั้นนะมโนตัวนั้นนะใจดวงนั้นนะโซเฟอร์ดวงคนนั้นนะมีเงินในกระเป๋าไหม ถ้าไม่มีเงินในกระเป๋านะย่ำต๊อกแน่ๆเลย เออเผลอๆไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ได้ง่ายๆนะเป็นวัวเป็นควายเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ง่ายๆถ้าว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นคนดี เหมือนกับเราประกอบคุณงามความดีตลอด บุญกุศลก็โซเฟอร์ก็ได้เงินไงเออเพราะคุณงามความดีนั่นนะคือบุญกุศล โซเฟอร์ได้เงินออกจากร่างนี่แหละ โอ้ยร่างนี้ใช้ไม่ได้ละเราไปหา ออกจากร่างนี้ไปหา เลือกร่างอื่น เออ เราก็มองดู ร่างไหนที่มันรวยๆใช่ไหมล่ะ พ่อเป็นศีลเป็นธรรมเป็นคนมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมตระกูลที่ดี เราไปหาเกิดในตระกูลนั้น เพราะเราไปเลือกเกิดได้เพราะอะไรเพราะเรามีบุญ แต่คนไม่มีบุญก็อย่างว่าเหมือนกันนะไม่มีเงิน วิญญาณไม่มีเงินก็เหมือนกับวิญญาณไม่มีบุญ เหมือนโซเฟอร์ไม่มีเงิน จะไปหากินที่ไหนกินไม่ได้เพราะโซเฟอร์ไม่มีเงิน วิญญาณไม่มีไม่มีบุญก็ลักษณะอย่างนั้นแหละพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลาน สรุปแล้วหลักของพุทธศาสนาเนี่ยตายไม่สูญตายแล้วเกิดอีกแน่นอน ให้พวกพวกเราอยากจะรู้ให้นั่งภาวนา ถ้านั่งภาวนาจิตใจสงบแล้วจะรู้ได้ตามหลักธรรมคำสอนที่ว่าใจกายกายใจ รูปธรรมคือร่างกายนามธรรมคือจิตใจพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญเรื่องนามธรรมมากกว่ารูปธรรม ให้พวกเราฟังเอาไว้นะ ตายแล้วไม่สูญ ตัวนามธรรมตัวนั้นแหละจะไปหาเกิดอีก เหมือนกับโซเฟอร์อย่างที่หลวงพ่อพูดนะโซเฟอร์ออกจากร่างนี่แล้วไปที่ไหน ถ้าหากว่าโซเฟอร์ไม่ได้ขวนขวาย ไม่ได้สร้างสร้างบุญสร้างกุศลมีแต่ทำความชั่วอยู่ตลอดเวลา พอออกจากร่างนี่ก็แปลว่าวิญญาณนั้น วิญญาณนั้นโซเฟอร์นั้นไม่มีเงิน ไม่มีบุญ คนที่ไม่มี ไม่มีไม่มีเงินออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง แล้วคนมีเงินออกจากบ้านแล้วเป็นยังไง พวกเราคงจะ คงจะรู้นะ ถ้าเราออกจากบ้านถ้ามีเงินกระเป๋าตุงแล้วเราก็สบายใจไม่ใช่เหรอ ถ้าว่ามีเงินกระเป๋าแฟบไม่มีเงินตายเราจะไปยังไงเนี่ยไปก็ไปแบบหลบศพซ่อนๆนะ เพราะเหตุไรเพราะ ไม่รู้จะเข้าหน้าเข้าตาไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพราะไม่มีเงินฮะ เพราะนั้นพวกเราให้สั่งสมบุญกุศลไว้นะอย่าประมาท <coughs> ประกอบคุณงามความดี ให้มีบุญกุศลเข้าสู่จิตใจเราไปที่ไหน สะดวกสบายร่มเย็นเป็นสุขไปหมดเหมือนกับคนมีเงินนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสูยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพี
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค
วินา
สตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ ทายโยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ ภลวัฏโก วันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุก
คาโล
ข้าพยาเวลาโส กาสาตุจุปัฏฐวาอานิกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสสะสยเสทิทานัง
ลาภัง
โสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวัสสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภามัง ราคันตุสาภาเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตภวตุสาภามังกาลังราคันตุสาภาเทวตาสาภาธรรมา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมัง รักขันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต